สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะเริ่มสอน ขอแนะนำตัวเองก่อน ผมชื่อร้อยตำรวจเอก มานะชัยอ้นภูนะครับ เป็นอาจารย์สบ1คณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนตำรวจ ก็ สำหรับประวัติการศึกษา จบ รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตจาก โรงเรียนตำรวจนะครับ ก็คือเป็นนักเรียนตำรวจรุ่น 53 จบนิติศาสตร์บัณฑิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็เนติบัณฑิตไทย ปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารงานยุติธรรมจากธรรมศาสตร์ 53 ใครรู้จักเพื่อนผมไหมครับเนี่ย มีไหม ชื่ออะไร จรูนน่ะ จรูนบยา เปลี่ยนชื่อแล้วนี่ ชื่อเพราะใช่ พลพัฒน์แล้วนั่นน่ะ ชื่อ อ๋อ โอเค อ่ะ รู้จักผมละ ไหนขอรู้จักนักเรียนมั่ง วุฒิศักดิ์อ่ะ ป่าวุฒิศักดิ์เหรอ อ่ะใครมาจากภาคเหนือบ้าง มีไหมครับภาคเหนือ ภาคเหนือมีแค่นี้เองเหรอ มี4 คนเองเหรอ โอ้ ผมให้ทายเลยนะ ภาคไหนที่มากที่สุด ผมจะขอทายภาคอีสาน ภาคอีสานยกมือครับ โอ้มือลง ไม่ใช่หรอกผมถามมา2 ห้องแล้วอีสานเยอะ <laughs> อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อเออเนาะใช่ใช่ภาค3ภาค4ตำแหน่งว่างเยอะเนี่ย เอาภาคตะวันออกครับ ภาคตะวันออกเอามือลงครับ ภาคอะไรอีกอะ ภาคใต้เออภาคใต้ ภาคใต้น้อยเนาะภาคตะวันตกครับ ตะวันตกนะตะวันตกมีนิดเดียวไม่ภาคอะไรที่ยังไม่เอ่ย มีภาคไหนขอดู คนกรุงเทพเลยดิ โอ้หน้าตามีเด็กฝากเรียนป่ะ อะ ไม่มีนะเหมือนตอนอะไรนะตอนสองมีนักเรียนฝากเรียนด้วย ชื่ออะไรรู้ป่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่หน้าตาคล้ายๆอยู่ อ่ะขอนะจำไม่ได้เหมือนกันรู้จักแต่มันแซวแต่มาช่ามาช่าอะไรก็ไม่รู้ รู้เรื่องไหมเนี่ยมาช่า ไม่รู้อีก ฮะรู้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องดีกว่า อะไรนะ อ๋อสงสัยว่ายศทำไม ซึ่งร้อยเอก เพื่อนอาจารย์ไป พันตรีพันโทแล้วพันโทนี่ก็รองผู้กำกับคนหนึ่ง นำรุ่นเลย คำตอบก็คือว่าการที่จะเป็นอาจารย์สบสองเนี่ย มันจะต้อง ย่ำอยู่ที่คือต้องเป็นอาจารย์สบหนึ่งกับ3 ปี เพราะฉะนั้นตอนที่อาจารย์ครบขึ้นสารวัตรเนี่ย อาจารย์ไปโอนไปเป็นอาจารย์ไงมันก็เลยต้องติดล็อกอีก3 ปีก็ถึงครบ10 ปีมันถึงจะเป็นสารวัตรได้มันไปติดล็อก จริงๆแล้วอาจารย์อบรมเรียนสารวัตรพร้อมเพื่อนนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่ว่าวิถีชีวิตมันไม่เหมือนกัน ถ้าอาจารย์จะอยู่ข้างนอกก็คงน่าจะเป็นสารวัตรไปแล้วนะ เพราะว่าตำแหน่งมันว่างบานเลย ตำแหน่งเรียนก็มีนะตำแหน่งตอนเนี้ยปัจจุบันก็มีอยู่ ก็ไม่อะไรเนาะ วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อย่าไปซีเรียสยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้า เขาเรียกอะไรนะถ้าเราเป็นตำรวจแล้วอาจารย์คิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดเรา เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นอาจารย์แล้ว มันมีความสุขอยู่ข้างนอกไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่อะไรก็ ยศถามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็ขึ้นไปตามของมันมันก็อาจจะเร็วกว่า พอครบมันก็ขึ้นไม่ต้องวิ่งเต้นถูกปะ ถ้าไปถึงนอกก็ต้อง เชื่อฤดูการวิ่งเต้นนี่ก็เหนื่อยกันหน่อย อ่ะ ถ้าอาจารย์มีวาสนาก็อาจจะเจอข้างนอกที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้ <laughs> อ่ะอย่าไปนั่นมาเลยนั่นเป็นความฝันของคน อ่ะเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าเรื่องของอาจารย์ไม่ค่อยสาระสำคัญ สาระสำคัญคือของนักเรียนว่าจะทำยังไง ที่นักเรียนจะทำข้อสอบของอาจารย์ได้เต็มดีไหมดีนะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจ โอ้ยดูถูกนักเรียนเกินไป ไม่ทำอย่างนั้นน่ะน่าเกลียดเอาแค่เบาๆพออ่ะเรามาดูหนังสือที่จะใช้ก่อนนะครับ หนังสือที่จะใช้ เล่มนี้เล่มแรก ซึ่งต้องขอโทษด้วยเป็นความผิดพลาดของอะไรก็ไม่ทราบจริงๆแล้วมันควรจะอยู่ในเล่มนี้ มันควรจะหนา เขาไปพิมพ์ยังไงก็ไม่รู้มันคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยอาจจะสุรหุกนิดนึงก็เลยต้องมาเป็นชีทแก่นี้ อันนี้เป็นเล่มสีเขียวนะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์สอนก่อนจะได้พูดไปทีเดียว อาจารย์สอนมี2ท่านนะครับมีพันตำรวจเอกหญิงธนพร ท่านอาจารย์จะสอนเรื่องความผิดกับเจ้าพนักงาน แล้วก็ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ อันนี้ ท่านอาจารย์จะสอน4ครั้ง ข้อสอบมีทั้งหมด40ข้อ40คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้น4ครั้งคูณด้วย4 4 4 16ของอาจารย์ธนพรออก16ข้อ ของอาจารย์ออกเท่าไหร่สอน6ชั่วโมงเท่าไหร่6 4 24แสดงว่าของอาจารย์มีกี่ข้อครับ24ข้อ โดยแบ่งเป็นเรื่องโครงสร้างความรับผิดก็คือภาคเช้าเนี่ย จนถึงเที่ยง แล้วก็ต่อด้วยบ่ายความผิดเกี่ยวกับเพศแล้วก็ชีวิตร่างกายและอันสุดท้าย คือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ อีก24ข้อโดยแบ่งเป็น โครงสร้างความรับผิดเนี่ยอาจารย์เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็จะให้ ข้อเยอะหน่อยก็คือ8ข้อ ส่วนเรื่องที่2เรื่องเพศ นี่อาจารย์ไม่ค่อยถนัด เอาแค่4ข้อ ชีวิตร่างกาย สำคัญขึ้นมานิดนึงก็เป็น6ข้อ อันสุดท้ายคือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์6ข้อครบยังครับ24ข้อ ครบยังครับ ครบแล้วคราวนี้ บอกข้อสอบกันเลย จะไม่ต้องเหนื่อยมาก ผมไม่ใช่ข้อ1กอไก่ขอไข่นะจะถูกไป โอ้ย ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย เพราะมันมีความสำคัญใช่ไหมมันต้องเลือกตำแหน่ง อ่ะ เอาแค่คร่าวๆนักเรียนเปิดเล่มเขียวนะครับ เล่มเขียว หน้า61 61ถึงหน้าสุดท้ายครับ หน้า87หน้า87นะ มีไม่กี่หน้านะมันคือเรื่องทรัพย์อย่างเดียวเองอะ ถูกไหมครับถูกไหม6ข้อ อยู่ในนี้ พอใจไหม โอเคนะแต่ก็ดูตาม PowerPoint ด้วยนะ เดี๋ยว PowerPoint จะสอนวันพรุ่งนี้ คราวนี้ ส่วนอันนี้อีกปึกนี้ ก็มีเรื่องตอนบ่าย ก็มีเรื่องเพศกับอะไร เพศกับชีวิตร่างกาย อันนี้รวมกันกี่ข้อเนี่ย10ข้อ อันนี้8ข้อ โดยเน้นที่ PowerPoint นะอาจารย์เอาตัว PowerPoint แล้วก็เนื้อหาในนี้แหละ สอนแค่ไหนออกแค่นั้น ไม่ได้ออกทุกมาตรา นะครับเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตั้งใจนิดนึง เรามาเข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวเราขอดูพื้นฐานก่อนมีใครจบนิติศาสตร์บัณฑิตแล้วบ้าง มีไหมครับ มี2คนเนาะมีใครจบเนบ้าง ไม่มีนะไม่มี ถ้าจบเนคงไม่มานั่งเรียนเงี้ยเนาะไปนั่งอ่านหนังสือสอบอัยการดีกว่า เรามาเข้าเรื่องแรกครับเรื่องโครงสร้างความรับผิด เรามาดูลักษณะวิชาก่อน ไม่ออกสอบหน้านี้ ดูเฉย ลักษณะของกฎหมาย อาญาสำหรับตำรวจก็มีเรื่องอะไรเรื่องบททั่วไปแล้วก็สิทธิหน้าที่ของบุคคลในทางอาญา ความรับผิดทางอาญาและ ลักษณะความผิดของอาญาก็ไม่มีอะไรมาก อาจารย์เชื่อว่านักเรียนคงสอบเข้ามาอ่านหนังสือกันมาเยอะแล้วใช่ไหม เยอะไหม มันมีบางคนของเพื่อนเราอะอาทิตย์ที่แล้วที่อาจารย์สอนวันศุกร์อะเขาบางคนก็บอกว่า ง่ายไป บางคนก็บอกว่า ยาก ก็เลยสรุปว่าตกลงจะสอนแบบไหนเอาเป็นว่า อาจารย์ก็ไม่รู้พื้นฐานนักเรียนนะถ้าง่ายไปก็ถือว่าเป็นความโชคดีของนักเรียนก็คือไม่ต้องจำมากไม่ต้องทำความเข้าใจมากแต่ถ้ามันยากไปก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าเนื้อหาอย่างที่บอกไปไม่เกินในที่สอนแล้วก็ในหนังสือโอเคนะครับ อาการประเมินผลบอกไปแล้ว40ข้อ40คะแนน ต่อไป กฎหมายอาญาคืออะไรครับ อ้าวอ่านเข้ามาแล้วกฎหมายอาญาคืออะไร คงไม่ออกเนาะกฎหมายอาญาคืออะไร ก็คือกฎหมายที่บัญญัติว่าการกระทำหรือไม่ การทำการใดเป็นความผิดและอะไรครับ และกำหนดลงโทษบทลงโทษไว้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทวนความรู้แล้วกันนะครับ อันที่สองลักษณะของกฎหมายอาญา หนึ่งห้ามไม่ให้กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดถ้าใครฝ่าฝืนก็แสดงว่าอะไรฮะ มีความผิด เช่นอะไรครับ ผู้ใดฆ่าผู้อื่นฮะ สอง ข่มขืนกระทำชำเรา276ใครชอบบ้างสองข่มขืนใครชอบบ้าง ผมไม่ชอบนะ อะไรนะ อะไรนะ เอ๊แสดงว่ามีอะไรแน่ๆเลยนะ อันที่สามลักทรัพย์ ลักทรัพย์334นะ ต่อไปอีกอันหนึ่งคืออะไรฮะนอกจากที่ห้ามไม่ให้กระทำการใดแล้วแล้วกำหนดโทษไปแล้ว ผู้ใดฝ่าฝืนก็ต้องลงโทษฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเนี่ยประหารชีวิตแน่นอน อันที่สองคือบังคับให้มีการกระทำอย่างหนึ่งใดถ้าไม่ปฏิบัติตามก็มีความผิด ในเชิงบังคับเช่นอะไรครับใครนึกออกบ้าง กฎหมายบังคับให้ทำอะไรไหมมีไหมครับมีสักมาตรามั้งประมวลกฎหมายเนี่ย มีไหม มีกันมาไหมเนี่ย มีนะ อ่ะ เปิดซิมีไหมครับช่วยกันหาหน่อยแล้ว อะไรนะครับ เลี้ยงดูเด็ก เลี้ยงดูเด็กมาตราอะไรอ่ะ ทอดทิ้งเด็ก เด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ15 16หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับมาตรา374ยกตัวอย่างนะ ผู้ใดทำอะไรครับเห็นผู้อื่นตกอยู่ในอันตรายภยันตรายแห่งชีวิตแล้วทำอะไร ช่วยได้แต่ไม่ช่วยต้องมีความหมายนี้ด้วยนะช่วยได้แต่ไม่ช่วย ถ้าบอกว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเราจะผิดไหม ถ้าเด็กตกน้ำอยู่เราว่ายน้ำไม่เป็นอย่างนี้เข้าไหม ไม่เข้ามันไม่ได้ช่วยช่วยไม่ได้เนี่ยช่วยตัวเองยังช่วยไม่ได้เลย ไม้เขี่ยอ๋อใกล้เคียงใกล้ อ่ะ ต่อไปลักษณะของกฎหมายอาญาครับ หนึ่งถ้อยคำของมันทำไม ต้องมาอยากไว้ชัดเจนถ้าไม่ชัดเจน ขนาดมันบัญญัติไว้ชัดเจนก็ยังตีความเป็นอย่างอื่นได้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ควรต้องบัญญัติต้องตีความโดย เคร่งครัด มันจะไม่เหมือนกฎหมายแพ่งนะครับกฎหมายแพ่ง แม้ว่าการจะตีความโดยเคร่งครัดก็ตามแต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บางกรณีที่ ผู้กระทำอาจจะไม่ต้องรับผิด ไม่มีความผิดเลยหรือไม่ต้องรับโทษเช่น ใช่ไหมฮะ ทำไร ชกมวยนักเรียนว่าไอ้นักมวยมุมแดงมันต่อยปาก มุมน้ำเงินแล้วปากแตกนี่มัน เหมือนผิดความผิดฐานทำร้ายร่างกายไหมครับ ฮะ เหมือนคล้ายแต่มันคือทำร้ายร่างกายนั่นแหละแต่มันไม่มีความผิดเพราะอะไรมันเป็นจารีตประเพณีมันโดยความยินยอมหลักความยินยอม อันที่สอง ห้ามใช้กฎหมายเปรียบเทียบใกล้เคียงอย่างยิ่งเรียนกฎหมายแพ่งไว้ยังครับ เดี๋ยวแล้วมาตราอะไร มาตราอะไรครับ มาตราอะไรมาตรา4นะไม่เอามาใช้ในกฎหมายอาญาจะบอกว่าการกระทำอย่างนี้ไม่ผิดฐาน ทำอะไรดี ไม่ผิดฐานฆ่าแต่ผิดทำร้ายร่างกายมันเทียบเคียงอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้มันต้องดูที่เจตนานะ อันที่สองกฎหมายนั้นทำไมครับไม่มีผลย้อนหลัง มีผลย้อนหลังได้ไหมมีไหม มีถ้าเป็นคุณยกตัวอย่างเช่น ใน การเมืองเข้ามาแทรกในบัดดล <laughs> ยังไม่ถึงเวลาเขายังกำลังทำอยู่ อันนี้เป็นแตงโมหรือเปล่าเนี่ย อะแตงโมหรืออะไรนะ มาเอาเขือเทศ อ่ะ คราวนี้ เว้นแต่กรณีที่เป็นคุณอย่างไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ ทำอะไรครับโทษซะมากกว่าเช่น ขณะกระทำความผิดอาจจะกฎหมายบัญญัติอาจจะลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตแต่ต่อมานั้นอาจจะมีการแก้กฎหมาย ให้เป็นแค่จำคุกตลอดชีวิตอย่างนี้ขณะกระทำโทษยังไม่รับโทษที่สุดก็ยังไม่ถูกฆ่าประหารชีวิตก็ไม่ต้องถูกฆ่าประหารชีวิต ถูกฮะ ต่อไป หลักสำคัญของกฎหมายอาญาสรุปแล้วที่พูดมาทั้งหมดมันมีคำสั้นๆอะไรบ้าง มีอยู่3ประโยค
ไม่มีความผิดไม่มีโทษ
โอ้โหนี่ถ้ามีคะแนนจิตวิสัยเนี่ยอาจารย์ให้คะแนนเลยนะครับเนี่ยอีกอันนึงแล้ว
ไม่มี
ใกล้เคียงละใกล้เคียงดูเลยดีกว่า ไม่มีความผิดไม่มีโทษหากไม่มีกฎหมายสรุปง่ายๆ สมมุติอาจารย์ทำอะไรดี ที่มันไม่มีความผิดก็คือตอนนี้ทำอะไรดีนะ อาจารย์เดินเฉยๆเนี่ยมันจะมีความผิดไหม ไม่มีเพราะมันมีกฎหมายไหมไม่มีแต่ถ้าอาจารย์ ชอบยกตัวอย่างมาสองห้องแล้วเพราะอาจารย์ชอบมากไอ้นี้เนี่ยไอ้นี้รีโมทเนี่ยชอบมากเพราะที่โรงเรียนในร้อยไม่มีเดี๋ยวต้องให้เขาจัดซื้อละ สมมติอาจารย์ อยากได้ขึ้นมาระวังพักเบรกอาจารย์ก็ถือกลับไปเลย อย่างนี้อาจารย์มีความผิดไหมครับ มีผิดฐานอะไรครับ ใช่เหรอ เอาละเอาละลังเลลังเล ใครผิดลักทรัพย์บ้าง ใครว่ายักยอกบ้างยักยอกของหลวงมีไหม มียักยอกของหลวงเปล่า มีไหม เอาละเว้ยเอาละเว้ย ลักทรัพย์นะครับแต่ว่าลักทรัพย์ในอะไร ในสถานที่ราชการถ้าตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะ ก็ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนไปด้วย มีลักทรัพย์โดยไตร่ตรองไว้ก่อนไหม มีว่า <laughs> ไม่มีนะเอาละเว้ยเอาละ อ้าว ไอ้สามประโยคนี้นักเรียนไม่มีความผิดไม่มีโทษเนี่ย หากไม่มีกฎหมายเนี่ยนะครับ นักเรียนว่ามันมีบัญญัติไว้ในกฎหมาย อาญาไหม มีไหมในประมวลมาตราอะไรครับ มาตราอะไรนะมาตรา2เก่งมาก มาตรา2เขาบอกว่าอะไรครับบุคคลจะต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่ออะไรครับ ได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำนั้นบัญญัติให้เป็นความผิดและ กำหนดโทษไว้แสดงว่ามันต้องบัญญัติไว้ว่าการกระทำอย่างนี้ เป็นความผิดแล้วถึงบอกว่ารับโทษเท่าไหร่ ง่ายๆเลยนักเรียน ก็คือมันก็จะบอกว่าใครทำอะไรกับใครถ้ามีวัตถุเป็นการส่วนใหญ่มันจะต้องมีวัตถุแห่งการกระทำอยู่แล้วผู้ใดฆ่าผู้อื่น เนี่ยบัญญัติไว้ แล้วก็จะบอกโทษไว้ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตเรื่อยๆกันแล้วแต่มาตรา คราวนี้ สิ่งต่อมาคือโทษที่จะลงนั้นน่ะ ก็ต้องบัญญัติไว้ในกฎหมายเช่นกันก็คือสรุปต้องชัดเจนทั้งสองทั้งบทบัญญัติในเรื่องความผิดแล้วก็โทษก็ต้องบัญญัติไว้ชัดเจน คราวนี้โทษของอาญานั้นมีกี่ประเภทครับ5ประเภทนะ มีอะไรบ้างครับ มีจำขังนะ อ่ะ ไม่มีนะหนึ่งประหารชีวิต2เลยครับ จำคุก2อภิจุด กักขัง4ปรับ5นะฮะริบทรัพย์สินอันนี้ก็น่าสนใจนะ โอเคต้องจดไหม เอาง่ายไปเปลี่ยนนะ <laughs> เอาเวลาไปอ่านอย่างอื่นดีกว่า เอาง่ายๆอย่างนี้แหละอ่ะโครงสร้างความรับผิด โครงสร้างความรับผิด เราเข้าเรื่องละอันนี้ง่ายๆไป เรื่องหนึ่งก่อน โครงสร้างความรับผิดในทางอาญาเรียนกันมาแล้วมีอะไรบ้างครับ ทำอะไร บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อไร กระทำโดยเจตนาอะไรอีกครับ องค์ประกอบภายนอกภายในและอะไรอีก จำได้ไหมฮะ เรามาดูก่อน อันแรก การกระทำครบตามองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติไว้ นะ สอง การกระทำ ไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิด และสาม การกระทำไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษ สามอันพอนึกออกไหมฮะอ่านมาแล้วก่อนเข้ายังจำได้อยู่นะ คราวนี้ อาจารย์จะถามก่อนว่าไอ้สิ่งที่จะพูด ไอ้เรื่องของการกระทำไม่มีกฎหมายยกเว้นโทษกับ ไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิดเนี่ยนักเรียนพอจำได้มาเรื่องอะไรบ้าง ฮะ ยกเว้นโทษยกเว้นความผิดก่อนเรื่องอะไรครับ ป้องกันแล้วอะไรอีกฮะ อะไรอีก เด็กอะไรอีก มีไหมฮะ คราวนี้อาจารย์ถามก่อนนักเรียนอยากจะ อันนี้เป็นวิธีคิดของอาจารย์ที่อาจารย์นั่งคิดว่าจะจำไงให้มันจำได้นะ เราจะเอาไหมหรือไม่เอา เอานะ เดี๋ยวเปิดก่อน อ่ะอันแรก การกระทำที่ ไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิด ให้นักเรียนจำเป็นว่า เดี๋ยวจดจำนะครับแต่ว่าไม่ออกข้อสอบนะ เอาไว้เผื่อว่าเวลาไปใช้งานแล้วนึกไม่ออกก็นึกถึง ไอ้ที่อาจารย์ให้บอกโจทย์เนี่ยเผื่อมันจะจำได้บ้าง อ่ะนะ หมอทำแท้ง เขียนไว้ก่อนหมอทำแท้งเดี๋ยวจะอธิบายว่ามันหมายความว่าอะไร ขีดดัด แฝงป้องกัน ขีดดัด ดันพูดมาก ขีดดัด อยากยินยอม พอเดาได้ไหมครับ อันแรกคืออะไรหมอทำแท้งนี่คืออะไร การทำผิดทำแท้งกรณีพิเศษที่หมอเขาทำแท้งมีบทยกเว้นความผิดไว้อะตามมาตรา305แฝงป้องกันก็คือการกระทำโดยป้องกัน ตามมาตรา68ดันพูดมากนี่อะไร การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตตามมาตรา329และอันสุดท้าย อยากยินยอมคือหลักความยินยอมทั่วไปนั่นเอง สมมุติถ้าอาจารย์ต่อยปากเพื่อนเราสักคนโดยเพื่อนอีกคนบอกว่าขอให้ต่อยหน่อยผมขอร้อง อย่างนี้มีความผิดไหมครับ ผิดแต่ว่าอะไร ไม่ออกสอบโอเคผ่านไป ต่อไป อีกอันหนึ่ง กรณีที่กฎหมาย ยกเว้นโทษ มีอะไรบ้างครับ จำเป็นอะไรอีก เด็ก คนบ้าอะไร บันดาลโทสะเฮ้ยใช่เปล่าบันดาลโทสะใช่เปล่าไม่ใช่อันนั้นเหตุลดโทษอะมั่วแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมั่วไปกับนักเรียนด้วย เอาอะไรมีไหมครับ อ่ะเรามาดูวิธีจำของอาจารย์บ้างสิ จำเด็กบ้าจำขีดแดดเด็ก ขีดแดดบ้า ขีดแดด ว่าคนเมา ขีดแดดสั่งตำรวจ ขีดแดดชวดเงินเมีย ขีดแดด เสี่ยวกับใจ เสี่ยวนะเสี่ยวเฉียวอะเฉียวเฉียวเสี่ยวกับใจ ขีดแดดไม่ฆ่าเด็ก ขีดแดด เล็กลดโทษ อ้าวเฉลย จำนี่คืออะไร ความผิดด้วยความจำเป็นตามมาตรา67เด็ก คือการกระทำผิดของเด็กอายุ10ปีแล้วก็15ไม่เกิน15ตามมาตรา73 74บ้านี่อะไร คนวิกลจริตตามมาตรา65ว่าคนเมานี่ค่ะ กระทำความผิดของผู้มึนเมาตามมาตรา66สั่งตำรวจนี่อะไร ก็คือตามคำสั่งของเจ้าพนักงานตามมาตรา70ชวดเงินเมียนี่อะไรครับ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์บางความผิดกับสามีภรรยาตามมาตราอะไร71วรรคแรก เสี่ยวกับใจเนี่ย เสี่ยวในใครเดาถูกมั่ง อาจารย์ไม่รู้จะคิดว่าอะไรเอาเสี่ยวนี่นะเสี่ยวมันก็คือไม่ถูกไง มันก็คือพยายามไง พยายามกลับใจไง อ่ะ82ไม่ฆ่าเด็กคืออะไรครับ ไม่ฆ่าเด็กคือพยายามทำแท้งตามมาตรา101ไอ้301กับ302และอันสุดท้ายอะไรเล็กลดโทษคืออะไร การพยายามความผิดฐานละหุโทษ ตามมาตรา105เป็นเหตุยกเว้นโทษโอเคไหมจำเด็กบ้าว่าคนเมาสั่งตำรวจชวดเงินมีเสี่ยวกับใจไม่ฆ่าเด็กเล็กลดโทษ และตัวสุดท้ายละเดี๋ยวจะได้ไปละ เหตุลดโทษ มีอะไรบ้างมี8อัน อ่ะจดไป ไม่รู้กฎ ขีดัด คดไม่จริง ขีดัด ยิงไม่เมา ขีดัด เดาว่าเด็ก ขีดัด เล็กลดโทษขีดัด โกรธยิ่งนัก ขีดัด รักของน้อง ขีดัด ป้องจำเกิน นะเดี๋ยวทวนให้ใหม่นะ ไม่รู้กฎคดไม่จริงหญิงไม่เมาเดาว่าเด็กเล็กลดโทษโกรธยิ่งนัก รักของน้องป้องจำเกิน ไม่รู้กฎนี่อะไรครับ ไม่รู้กฎหมายอ้างว่าไม่รู้กฎหมายตามมาตรา64คดไม่จริงก็คือ65คือคนวิกลจริตยังรู้รับผิดชอบอยู่บ้างมันคดไม่จริงยิงไม่เมาก็คืออะไร คนเมาที่ยังสามารถบังคับตัวเองได้ตามมาตรา66แล้วก็อะไรเดาว่าเด็กนี่แหละก็เด็กอายุ15ไม่ต่ำกว่า18เล็กลดโทษนี่แหละครับ เหตุบันดาลโทสะตามมาเอ้ย มาถูกละ เหตุบรรเทาโทษขอโทษ78โกรธยิ่งนักนี่แหละครับ บันดาลโทสะ72รักของน้องนี่แหละ กระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์กับญาติสนิทไงรักของน้อง ป้องจำเกินนี่แหละ ป้องกันจำเป็นเกินขอบเขตตามมาตรา69จบ เอาไว้จำเล่นๆอ่ะเข้ามาเข้าเรื่องต่อ เราผ่านไปแล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วที่เราเรียนเนี่ยมีเรื่องการ กระทำไม่มีกฎหมายยกเว้นความผิด เวลาวินิจฉัยก็ไม่มีรายละเอียดก็ดูว่าการกระทำ ของผู้นั้นเนี่ยเป็นการกระทำครบองค์ประกอบความผิดหรือเปล่าซึ่งวันนี้เราจะเรียนแล้วก็เน้นในทางนี้ส่วนไอ้สองอันนี้เราจะไม่เน้น แต่ว่าจะบอกคร่าวๆก็คือว่า เราจะต้องกระทำ เราต้องดูว่าการกระทำของผู้นั้นน่ะ ครบองค์ประกอบที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดหรือเปล่าถ้าครบองค์ประกอบความผิดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมีความผิดเพราะมันยังมีกฎหมายอีกลำดับต่อมาก็คือ เราต้องไปดูต่อว่าการกระทำของเขานั้นน่ะมีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เป็นความผิด และแม้ว่าการกระทำของเขาจะเป็นความผิดเขาอาจจะไม่ต้องรับโทษได้ก็ต้องไปดูต่อว่า มันเข้าข้อยกเว้นที่ไม่ต้องยกเว้นโทษหรือเปล่าหรือแม้แต่การกระทำของเขาเป็นทั้งความผิดที่กฎหมายบัญญัติ